เรามาต่อกันที่แบดมินตันรายการซูเปอร์เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอินเดียโอเพ่นนะครับก็ต้องถือว่าเมรัชนกอินทนนท์ เจอกับมือหนึ่งของโลกอย่างอันแซยองซึ่งเจอกันระยะหลังเนี่ยเมรัชนกก็ไม่ค่อยชนะนะครับก็คืออันแซยองเนี่ยก็ค่อนข้างข่มเลยทีเดียวปรากฏว่าในการโคจรมาเจอกันวันนี้นะครับเมรัชนกก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ต้านทานความแข็งแกร่งของอันแซยองไม่ไหวนะครับแพ้ไปศูนย์ต่อสองเกมครับ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ครับทำให้ตกรอบรองชนะเลิศไม่สามารถผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่เมรัชนกเดินทางมาได้ไกลพอสมควรนะครับเดินทางมาถึง ในรอบรองชนะเลิศเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความคงจะต้องใช้ทัวร์นาเมนต์นี้ในการต่อยอดสู่ทัวร์นาเมนต์ต่อไปขณะที่อีกหนึ่งคู่นะครับที่ลงแข่งขันในประเภทคู่ผสมครับบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเพียวสัมพรานนะครับมือวางอันดับสามเจอกับมือหนึ่งของโลกในขณะนี้ก็คือเฟิงหยานเจ๋อกับหวงตงปิงสกอร์ตอนนี้เนี่ยท้ายเกมแล้วนะครับ เราเนี่ยเสียเกมแรกให้กับทางเฟิงหยานเจี๋ยกับหงหวงตงปิงไปก่อน สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าเราชนะในเกมที่สองเนี่ยยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า แล้วตอนนี้ในเกมที่สามเนี่ยสกอร์แบบสดๆตอนนี้ คู่ของบาสเฟมนำอยู่ สิบเก้าต่อสิบสอง นะครับก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะปิดเกมด้วยการเข้าชิงชนะเลิศค่อนข้างสูงนะครับณตอนนี้
ค่ะ อืม
ใครสองแต้มเท่านั้นนะครับณเวลาที่เราอ่านข่าวอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีตอนนี้เนี่ย
อืม
สิบเก้าต่อสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นลุ้นกันอีกนิดเดียวแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเข้าชิงชนะเลิศได้ถ้าไม่ผิดพลาดนะ
ค่ะ
ก็จะไปเจอกับทางด้านของคู่ของจีนนะครับที่เป็นมือสองของโลกนะครับแล้วก็เป็นคู่ของหรือคู่ของเดนมาร์กนะครับคริสเตนเซนส์กับ
อืม
อเล็กซานเดอร์โบเย่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันแต่จริงๆถ้า ถ้าวัดกับการเจอกันอันนี้ขออนุญาตมองข้ามไปเลยแล้วกันนะการเจอกับคู่ของจีนที่เป็นคู่มือสองของโลกในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจริงๆแล้ว ส่วนมากจะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับคู่ของเจียงเจิ้นบางกับเหวยย่าซินนะครับถ้าเกิดว่าเข้าชิงชนะเลิศกับคู่สมมติเป็นคู่จีนนะ ก็ถือว่ายังถือว่ามีลุ้นเหมือนกันเพราะเพราะเจอกันในช่วงหลังชนะได้นะครับขณะที่คู่ของเดนมาร์กก็อาจจะเป็นคู่มามืดในรายการนี้แต่จริงๆก็เป็นคู่ที่เคยจับคู่กันมาแล้วแล้วก็เคยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในคู่ของบาสกับปอป้อนะครับแต่ตอนนี้เหมือนคู่เดนมาร์กคู่นี้เขาจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ขณะที่น้องข้าวกำลังวิเคราะห์มองข้ามช็อตไปถึงรอบชิงชนะเลิศนี่สายตานี่ดูแบบสกอร์แบบเรียลไทม์อยู่นะคะ
อ่ะ ครับ
ก็ลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นี่ขึ้นมาเป็น สิบสามต่อสิบเก้า แล้วนะคะคู่ของเฟิ่งหวงก็
ใช่ครับอีกนิดเดียว
ก็พยายามตีตื้นขึ้นมานะคะ มาเป็นกำลังใจค่ะ ใครที่ดูอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ มาลุ้นคู่บัตเฟรมให้เก็บชัยชนะในรอบรองชนะเลิศให้ได้ก่อนนะคะแล้วก็ไปลุ้นกันต่อในรอบชิงชนะเลิศค่ะ
ใช่ครับ สองแต้มสองแต้มตอนนี้นะครับ
ค่ะ